ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ คิดถึงกันไหมฮะ นี่คิดถึงทุกคนนะครับเนี่ยเลยแบบว่า กดเลื่อนปุ่มเข้ามาไลฟ์อยากแบบทักทายทุกคนสักแบบ5 นาทีก่อนไปกินข้าวอะไรเงี้ยครับ สวัสดีค่ะ I'm from Vietnam สิ้น คิดถึงเหมือนกันนะครับมีคิดถึงมีทุกคนมากๆเลยครับผมเมื่อไหร่โควิดจะหมดครับเนี่ย เฮ้ย อย่านะอย่าให้ผมต้องทะเลาะโควิดนะครับ คิดถึงมากที่สุดในโลกเลยคิดถึงเหมือนกันนะครับ นอนนัดลูกว่าไงครับมี ฟิลเตอร์นี่มันขาวไปไหมครับ บางทีเวลานัดใส่ฟิลเตอร์นะรู้สึกว่าแบบหน้านัดมันจะขาวเกินธรรมชาติไปหรือเปล่า คิดถึงที่สุดเลยคิดถึงครับคิดถึงพี่นัทคิดถึงเหมือนกันครับผม สบายดีไหมคะสบายดีครับ ทุกคนช่วงนี้สบายดีไหมครับผม ก็สู้ๆนะครับโควิดนะครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับผม ทุกคนอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เพราะผมชอบอะไรที่แบบเป็นมัดย้อมไปแล้วครับ และยิ่งเนี่ยนะฮะเป็นแบบนี้ด้วย Toy Story มันเพิ่มแบบความน่ารักขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเราเลยยิ่งชอบเลยนะ น้องนัทกินข้าวเย็นหรือยังยังครับเดี๋ยวนัทมาไลฟ์คุยกับทุกคนแล้วเดี๋ยวนัทจะไปกินข้าวเย็นครับ หนูเป็นเด็ก17ที่อยากเป็นมัมมี่พี่นัทได้เลยครับหนูถ้าหนูใจถึงนะครับ <laughs> ก็กล้ารับคุณเข้ามา เป็นมัมมี่ของเรา <coughs> เสียงหายหนูสวัสดีครับพี่โซ เสียงหายอะไรกันครับ เสียงหายเหรอครับทุกคนได้ยินเสียงนั้นไหมครับ ได้ยินเสียงแบบว่าเด็ก หน้าตาค่อนข้าง ธรรมดานะครับผมได้ยินไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ วันนี้เหนื่อยไหมลูกครับวันนี้ก็ มันสนุกครับผมแต่ก็เหนื่อยนิดนึงครับแต่ว่าก็สนุกด้วยครับผมสนุกมากกว่าครับ แต่จะเหนื่อยเพราะว่าวันนี้แบบว่านัดแบบเวิร์กช็อปตั้งแต่แบบบ่ายโมงตรงจนถึง2 ทุ่มเลยครับทุกคน อ๋อ ใช่ฮะ
เพลียจริงง่วง
ใช่ I love you นะ I love you too ครับ I love you guys Oh yeah พี่ต้องสวัสดีครับ เมื่อกี้เหมือนพี่บีเอ็มเข้ามาด้วย สวัสดีนะครับ พี่นัทขอความเป็นมาของชื่อไอจีหน่อยจี ความเป็นมาของชื่อไอจีใช่ไหมครับผม ก็ตอนแรกใช่ มีทุกคนอะไรเงี้ย และทีเนี้ยโดนแฮ็กไปครับทุกคน พอนะโดนแฮ็กไปปุ๊บใช่ไหมครับ ไอคนที่แฮกเกอร์ครับผมแฮกเกอร์คนที่เขาแฮกนัทใช่ไหมครับ เขาก็เปลี่ยนชื่อไปเป็นแบบชื่ออื่นทำให้แบบชื่อนัทอะมันกลายเป็นชื่อที่แบบใครจะมาเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นชื่อ account เก่านัทได้ และทีนี้ก็มีคนที่แบบคนไหนก็ไม่รู้ครับ ที่แบบเขาเหมือนเขาเปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อ IG ของนัทเป็นแบบ ณัฐสิทธิ์ทีสองตัวอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้นัทแบบจำยอมต้องเปลี่ยนชื่อ IG เป็นเนี่ยนะครับนัทจุดณัฐสิทธิ์ครับผม ก็ที่มาไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็เป็นแค่แบบว่าชื่อนัทนะครับ ตามด้วยชื่อจริงครับผม ณัฐสิทธิ์ทีสองตัวครับผม ใครแย่งชื่อน้อง <laughs> นั่นนะสิครับ ลอง search ได้นะครับผมณัฐสิทธิ์ทีสองตัว account นี้ได้ถูกเทคโอเวอร์ไปแล้วครับอุ้ย username สิอยู่บ้านพี่ออฟเหรอ อ๋ออันนี้บ้านนัทเองครับผม อันนี้ มามี ส่งมาให้นัดแบบตอนวันเกิดของนัดนะครับผมน่ารักมากๆเลย นี่หลายชิ้นเลยฮะอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยจังหวะซิทคอมทุกคนทุกคนดูนี่จังหวะซิทคอมปะทุกคนเห็นนี่ปะ นี่ครับอันนี้เป็นเซิร์ฟสเก็ตของเซิร์ฟสเก็ตบอร์ดของพี่แม็กนะครับ เหมือนจะเจ็บด้วยนะครับผมฝากทุกคนไปเคลียร์คุยกับพี่แม็กให้หน่อยนะครับ <laughs> อายอเย็น นี่นะฮะก็นี่เป็นแบบของที่แบบพี่ๆแฟนคลับส่งมาให้นะครับอันนี้เป็นของขวัญจากพี่ชีวินนะครับผมเป็นกรอบวอลเปเปอร์ที่พี่ชีวินให้นะครับนี่ก็มีทุกคู่เลยนะฮะแต่ละคู่ของแต่ละวันก็จะได้โปสเตอร์ที่แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นคนหล่อในห้องผมนะครับผมชื่อพี่ทอมมี่สิทธิโชคนะครับ ครับผมก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีครับผมไม่ต้องพูดอะไรมาก ครับผมได้เราจะไม่รบกวนพี่ชายนะครับ ครับผมก็ห้องนัดก็ประมาณนี้แหละฮะนี่ตรงนี้ด้วยครับ ชื่อน่ารักไหมฮะ อุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ครับผม นี่ไลฟ์พาทัวร์ห้อง มาเที่ยวห้องผมไหมครับเอ้ยมาดูผีเสื้อห้องผมไหมครับ เอ้ย ห้องผมมีผีเสื้อนะครับทุกคนเดี๋ยวหาผีเสื้อกัน นาบีเธออยู่ไหน เธออยู่ไหนนะ ทุกคนหาไม่เจอ ครับผมก็เนี่ยฮะห้องนัดครับอันนี้ก็เป็น ครับผมเป็นเลโก้เซซามิสตรีทจำลองภาพนี่นะฮะ แล้วก็มีนี่ครับผมเจ้าน้องแบบิกตัวน่ารักสองตัวเนี่ยฮะ นี่พี่สาวผมจัดมาให้นะครับเพราะว่ารู้ว่าน้องชายชอบ <laughs> แต่ตั้งแต่บอกหมามีไปว่าชอบ เอลโมใช่ไหมครับผม <laughs> วันเกิดปีนี้ เลยมันเป็นห้องของนัทแน่ๆว่าแบบมีแต่แบบของอะไรของนัทอะไรเงี้ยครับที่แบบมาวันนี้ส่งมาให้อะไรเงี้ยฮะ ครับทุกคน ก็จับผมบ่อยนิดนึงนะฮะเหมือนส่องกระจก <laughs> ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิดลำโพงอีกแล้วมีคนฟ้องมีคนฟ้องปิดลำโพง <laughs> ครับ ขอโทษนะครับทุกคนมือไปโดนลำโพง คนนี้พูดไปเรื่อยนะครับพูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ ไปแล้วครับทุกคนไปกินข้าวแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถึงม้าจะวิ่งเร็วสักแค่ไหนแต่สุดท้ายก็แพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม กินข้าวอย่างอร่อยครับ